สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ อยู่บ้านต้านโควิด ฟัง ขำขันจากคุณเกษมสายพันธุ์นะคะจาก YouTube นะคะ แม่ครูหามาให้ ฟังทีละตอนละตอนค่ะ เผื่อคนไม่มีเวลาว่างจะฟังทีละเยอะนะคะ เชิญค่ะ
เรื่องต่อไปครับเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าแหม่มรู้ดี แหม่มมาเรียนะครับเป็นชาวอเมริกัน ก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ปีกว่าแล้วแหละครับ อาศัยที่แหม่มมาเรียน่ะเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นแล้วก็สนใจอยากจะเป็นคนไทยมาก ดังนั้นแหม่มมาเรียก็จึงได้พูดไทยได้เก่งพอใช้ โดยในขณะที่มีเวลาว่างก็หัดพูดภาษาไทยกับคนใช้ในบ้านบ้าง เมื่อพูดไทยได้มาก แหม่มก็ชอบอยากจะอวดตัวว่ารู้เรื่องอะไรต่ออะไรของเมืองไทยมากโขทีเดียวละ แหม่มมาเรียถือว่าจะเป็นการที่น่าอับอายมากที่สุดถ้าหากใครมาคุยเรื่องในเมืองไทยแล้วแหม่มไม่รู้เรื่อง ก็ด้วยนิสัยอันนี้แหละครับ ที่ทำให้บางครั้งแหม่มก็กลายเป็นตัวตลกให้คนไทยหัวเราะกันอย่างสนุกสนานโดยช่วยไม่ได้ ดังเช่นในวันหนึ่ง แหม่มไปทัศนาจรในเมืองโบราณแห่งหนึ่งนะครับ หลังจากเที่ยวชมวัตถุโบราณจนเหนื่อยแล้ว แหม่มก็จึงได้แวะเข้าไปนั่งพักในเพิงร้านค้าของแม่ค้าไทยคนหนึ่ง แม่ค้าเห็นแหม่มพูดไทยได้ก็จึงได้เข้ามานั่งคุยด้วย ในตอนหนึ่งแม่ค้าก็จึงได้ถามแหม่มขึ้นว่า
เออแหม่มชอบทานทองหยิบไหมคะโอ้ชอบมากทองหยิบฉันชอบมากๆอ๋อ แล้วทองหยอดล่ะคะแหม่มทานเป็นไหมล่ะคะ โอ้ เป็นค่ะเป็นอร่อยมากอ๋อแล้วก็ฝอยทองล่ะคะแหม่มชอบทานมาก โอ้ชอบสิคะเป็นชอบมากๆสิด้วยอ๋อ แล้วสักกระเบือล่ะคะชอบทานไหมอู้ แม่ของโปรดทีเดียวค่ะ